สวัสดีครับ ที่ผมหายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ เห็นว่ามีคลิปหนึ่งที่ลงไปที่เกาะซีเลที่ภูเก็ตนะครับ ผมไปเที่ยวภูเก็ตมานะครับ แล้วก็ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้อัพ อัปเดตภาพประจำวันนะครับ แต่สาเหตุที่สองเนี่ยมันน่าจะชัดกว่านะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เจ็บปวดมากนะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่มีโหลดมาสามวันแล้วนะครับ จริงๆครับ ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลายังไม่ถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ มันยังเป็นของวันอาทิตย์ ก็คือเข้าสู่วันที่สามนั่นเอง พอ สิบเอ็ดโมงปุ๊บ มันก็จะตัดเป็นสามวันแล้วนะ ที่ผมไม่มีโหลดนะครับ เอ่อ ก็ไม่ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าผมเคยมีช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ก็คือ ยอดโหลดของผมยังเป็นหลักหน่วยนะครับ เพราะว่าฉะนั้น เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แล้วก็ ไม่ ไม่อึ้งหรอกนะ ก็ ก็อยากให้เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าบางทีก็ อย่าคิดมากนะครับ อย่าตกใจวิถีชีวิต อ่า ชาวสต็อกก็เป็นประมาณนี้แหละครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่า พอร์ตผมโตไปอีกหน่อย ได้วันปกติได้โหลดหลักสิบอะไรเนี่ย น่าจะมีแทบทุกวันแบบชัวร์ๆแล้วนะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ผมไม่ซีเรียสเลยนะ ผมไม่ซีเรียส ผมมีหน้าที่ บอกตัวเองว่ามีหน้าที่แค่ส่งภาพไปนะครับ ส่งภาพไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ว่าจะต้องวิเคราะห์ตลาดเพิ่มหน่อย เราต้องหา keyword อื่นเล่นที่มันเป็นสากล หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคนหน่อยนะ keyword ที่เกี่ยวกับคน ขายดีนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าวันว่างๆนี้ผมก็อาจจะแต่งตัวใส่ชุดกีฬาไปออกกำลังกายนะครับ ก็ส่งภาพหมวดแนว exercise อีกนะครับ จะให้เยอะๆ น่าจะ อาจจะมีทางเลือกเยอะขึ้นนะครับ อาจจะพอร์ตทำให้โตเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ก็ อยากบอกทุกคนว่า เอ่อ คนที่มาดูผมแล้วก็ถ่ายภาพ แนวผมอะไรอย่างเงี้ย แบบ เออลองดูแนวผมเนี่ยก็ ลองดูแนวอื่นด้วยก็ได้นะครับ ก็ ก็คือ พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่ต้องไปยึดติดของผมหรอกครับ เพราะมันก็ไม่ใช่เป็น ผมไม่กล้าพูดว่ามันเป็น keyword ที่ขาย ขายได้เรื่อยๆ ไม่ได้ขายดีหรือเปล่า อาจจะขายดีก็ได้ แต่เพียงแค่ว่า อ่า ระดับความสามารถ หรือว่า keyword ที่ผมใส่ ความสามารถในการใส่ keyword ใส่คำอธิบายภาพของผมยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีนะครับ ก็คือ แต่ก็เพียงแค่ขายได้นะครับ ก็ ทุกคนก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เอาแค่ของผมเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องไป ไปอะไรตามผมมากหรอกนะ ผมเองก็ไม่ใช่รู้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่เอาเบื้องต้นแรกเริ่มมา มาแนะนำกันนะครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีโหลดจริงๆ ไม่ได้โกหกนะครับ แต่อยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรามีหน้าที่ส่งภาพเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ